วาจาใดทุย เฮ้ย ครับแล้วก็สวัสดีกับทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN นะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน Playlist นะครับกับเกมกานิชา Fortune นะครับจากค่าย PG นะฮะก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time นะครับเพื่อนๆกลุ่ม bonus time นะครับก็จะทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้เล่นกันนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม bonus time นะครับก็ ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลย ด้านล่าง ด้านล่าง ด้านล่างแล้ว <laughs> โอเค นะครับไปไม่เสียเวลาดีกว่าฮะไปลุยกับกานิชา Fortune กันดีกว่าครับ ไป วันนี้ก็ทุนมาที่300นะครับ ไปลุยกับน้องกานิชา Fortune กันดีกว่านะจ๊ะ นะจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> คึกคักเป็นพิเศษนะครับวันนี้ เหมือนจะโดนแดกนะฮะ <laughs> ยังไงล่ะเพื่อน โอ้ยวาย โอ้ยวายสวยเฮียคิวเลอร์10เลอร์ โอ้โหเฮียเคโอ้โห ไอ้เฮีย เคหรือเจวะเมื่อกี้ ช่างมัน <laughs> ยังไงเพื่อน อุ้ยกานิชาจ้า แม่กานิชาจ้า เอาดิ10เอาดิยังสวยเฮียมีตัวเข้าไหมเนี่ยโอ้ยลุง ยังเทียนมาเนี่ยฮะโอ้ ตั้งแต่เป็นกล้วยนี่คึกคืนนะครับคึกคืนเหลือเกินนะ <laughs> เออุ้ยเคด้วยเฮีย เฮ้ยลุง นั่นแหละกานิชาสวยไอ้เฮีย10ต่อยังไงเจเฮ้ย โคตรสวย <laughs> 219 บาทนะครับ ไปหาก๊อปชาวบ้านชาวช่องให้แล้วกูเนี่ย เนี่ย <laughs> อุ้ยลุง ไอ้เหี้ย work from home อยู่ไอ้ห่าเอ้ย <laughs> คนละลุงกันไม่เอา เดี๋ยวรถถังมาจอดหน้าบ้านวุ่นเลยนะ เคด้วยเฮียกนิชาจ๋า เอเลอร์โอ้ย มาขยับ bet ซะหน่อย bet 8ที่พี่รักมาก ชอบมากที่สุดแล้วเลย bet 8 bet 8มันพุ่งดีนะครับอุ้ย10เฮีย ได้ลุงอีก สวย เจเลอร์10กนิชา ไอ้เหี้ย เอาดิเอาดิ ก็มาดิฮะ <laughs> จะเบิร์นทำไม อุ้ยวายสวย อุ้ย scatter เชิงเทียนสวย10โอ้ย วันนี้10แม่งเอาเรื่อง ขมิ้นโอ้ย คำใดวาจาใจวาจาใดทุย เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยผีจับยัด ไอ้เหี้ย โอ้โหเข้าแถว รอเลยเหรอ เฮ้ยเข้าแถวต้อนรับลุงวะวะ ไอ้เหี้ยโอ้โห เอาดิ ไป ลุย ลูบมือก่อนลูบมือก่อนลูบมือ
ลูกมือ เจเอาดิ scatter โคตรสวยอะเมื่อกี้ เอาหน่อยเพื่อน10เจเลอร์เฮียได้เคแน่นอน สวย เอช่อง3เจเลอร์เฮีย โอ้ดีคิวด้วย ขมิ้นอู้ เจเลอร์สวย ยังไงคิวคิวคิวสวยจังหวะนี้ ยังไงดอกไม้โอ้ยไม่มี เฮีย คิวสวยฮะ โอ้เจเลอร์โคตรสวย ปักปักให้ปักเขาให้96 บาท เคด้วย ยังได้กันนิชาอยู่ฮะโอ้ยเฮียเสียดายชี้ไหม อุ้ย165 บาท เอาดิคิว โอ้ยหมดไม่เป็นไร308 บาทครับเพื่อน
ไป เข้า scatter ก็ต้องขยับ bet นะครับ แล้วแต่นะครับสูตรใครสูตรมันอันนี้สูตรผมนะฮะ <laughs> ทั้งหมดก็อยู่ที่ดวงแล้วครับเพื่อนๆอ่านเกม PG ดีๆนะครับว่า แต่ละวิกมัน แบบไหนไล่ bet หรือว่า scatter เข้าแล้วเปลี่ยนหรือยังไง หรือไม่กดหรืออะไรของมึงเนี่ย <laughs> อยู่ที่ดวงนะครับทั้งหมดทั้งมวลก็อยู่ที่ดวงนะครับเพื่อน ดวงล้วงๆอ่ะ เงียบชิบหาย ว่าวรัวๆ10สวย ยังไงเค อุ้ย ขยับเบ็ดอย่างเงี้ยทุกทีเลย อุ้ยเชิงเทียนนะเฮีย จัดแม่ง ไม่มาก็ซื้อแม่งเข้าไป scatter ได้แล้ว ก็มึงซื้อไง อะไรมึงเนี่ย
ไป10อุ้ย เจเลอร์เจเลอร์อุ้ยเฮีย เสียดาย คิวสวยคิวเลอร์สวย เชิงเทียนไปฮะเจอุ้ยเฮีย ได้10ต่อ โอเค อุ้ยเฮียวายสวย เอเลอร์เจมาเจสวยเคโอเคแตกวายมา ปักปักปัก24โอ้24เฮีย ลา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  โอ้ยลูกเอ้ยลูกลูกตุ้ยเลขสวย222งวดหน้าแทงแม่งเลย ออกมาได้90เกือบถูกไปครับผม เท่าไหร่ฮะ
423เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไอ้เหี้ยเฮ้ยยังได้ลุ้นอยู่เดี๋ยวก่อน ช่องเดียวโอ้โหไอ้เหี้ย1 ใน 100ช่องเดียว เอาดิ เงียบอีกแล้ว เดี๋ยวซื้อแม่งเดี๋ยว อุ้ยเคสวย เคด้วยของเราลุงมาโอ้ยเหี้ย โอ้โห ลุงที่บ้านผมไม่ไว้หนวดเงี้ยมั้ง เอสวยเหี้ย ขมิ้นอุ้ย มีคลิปแรกๆนะครับผมก็นึกว่าไอ้ผงขมิ้นอ่ะ มันเป็นผงกะหรี่ นะฮะ <laughs> นึกว่าผงกะหรี่ โอ้ยสวยเจ ลุง เคด้วยเอเฮีย ลุง เคช่องหนึ่งเค อุ้ยเปลือกกล้วยมันบังเงินมาวะเออบังเงิน เออช่างมันเถอะขึ้นพันแล้วค่อยดู <laughs> เอาหน่อยเว้ย ขมิ้นสวย ยังไงโอ้โห กรอบทอง มันมีทริคการซื้อ free spin อยู่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเห็นกรอบทอง ในเกมแต่ละเกมนะครับมันเยอะๆนะเพื่อนๆก็ซื้อได้เลยนะครับ ถามว่าเฮ้ยมันเข้าเหรอวะ มันจะได้จริงเหรอวะ ไม่รู้ <laughs> ดวงครับเพื่อนๆดวงเท่านั้น <laughs> พูดทำไมวะ อุ้ยเชิงเทียนสวยกานิชาโอ้ย มายากๆงี้เดี๋ยวจัดแน่นอน ไอ้เหี้ยซื้อไม่ได้ เบ็ดเท่าไหร่วะ อยากซื้อเบ็ด10อะ750อุ้ยเหี้ย3ตัว เอาดิ เอาดิขมิ้น โอ้ซื้อไม่ได้ <laughs> เงินไม่พอ อุ้ยเจสวย กานิชา ลุงแน่นอน สวย40 บาท ไอ้เหี้ย กานิชา208 บาท บิ๊กวินไหมฮะ ก็ไปดีครับ
ออิน เหลือ3 บาทเพื่อน ดวงเท่านั้น เจสวย เชี่ยกรอบยังเยอะเฮ้ยลุง ไอ้เหี้ยได้วัว282 บาทดอกไม้ ต้องงั้น426 บาท คิวสวย โอ้ยไม่มีตัวเข้า คิวสวยอีกแล้ว คิวทำไงแล้วคิวมาโอ้โห เฮีย10ตกอะไรวะ ขมิ้นได้เชิงเซียนโอเคได้ขมิ้นอยู่ครับ10โอ้ยไม่แตกวายวะ10อ่ะ โอเคยังได้เจอยู่ครับ วายสลับไปเรื่อยเลยอ่ะโอ้ยดอกไม้ไม่เข้า ได้อยู่ฮะได้อยู่ฮะ เจเลอร์10เฮียยังสวย เคปากปาก552 บาท เอาดิเท่าไหร่เท่าไหร่612 บาทนะครับเพื่อน เอาดิเค คิว10เฮียยังสวยไว กานิชาด้วย498 บาท โอ้ no oh my god oh very good <laughs> เยี่ยมคำเฮียเข้าใจอะ มันเฮียไหมล่ะครับเฮีย ตามสเต็ปฮะไม้สุดท้าย PG นะครับ 1,813 บาทนะครับ
ตบมือดิฮะ รออะไรครับ เอาทุนมาเท่าไหร่วะ300 <laughs> เอาทุนมา300นะครับบวกกลับไปที่ 1,816 บาทนะครับ วู้สุด โคตรมันกานิชา โบบะ นะฮะ คำใดวาจาใดไม่สุภาพนะครับผม BNN SPIN ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับที่ต้องการกลุ่ม Bonus Time นะครับก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรกเลยนะครับด้านล่าง ด้านล่างนะ นั่นแหละนั่นแหละด้านล่าง <laughs> โอเคแล้วไปเจอกันในกลุ่มนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับ BNN SPIN ต้องลาไปก่อนนะครับแล้วไปเจอกันคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ